ขออนุญาตนะคะ
หลังจากที่เราได้ซักซ้อมกันมาหลายครั้งมากไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเดอะมอลล์เทอร์มินอลนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ฝึกซ้อมและก็ตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นมาวันนี้เป็นวันจริงแล้วนะครับทุกท่านมองเห็นอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีคุณย่ามองเราอยู่หลายท่านพนมมือตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากคุณย่าว่าลูกได้ทำหน้าที่ของลูกอย่างดีที่สุดแล้วซักซ้อมมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานและเวลานี้จะถึงเวลาจริงที่เราจะได้รำถวายคุณย่าแล้วนะครับขอให้ทุกท่านอยู่ในแถวและเราจะเชิญท่านรัฐมนตรีแล้วนะครับเราจะเรียนทุกท่านว่าเราพร้อมแล้วทุกท่านพร้อมแล้วใช่ไหมครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับขอเสียงดังๆนะครับพร้อมใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมนะคะในช่วงของขบวนโคมไฟนะคะ ที่จะเดินทางเข้ามานะคะ ก็คือทุกท่านนะคะจำได้ไหมคะว่าแถวไหนจะต้องแยกแถวจำได้ไหมคะจำได้ไหมคะว่าแถวไหนจะเป็นผู้ที่แยกแถวนะคะ
ครับเมื่อทุกท่าน อยู่ในแถว เรียบร้อยเมื่อท่านรัฐมนตรีขึ้นมาบนลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครราชสีมาจะกล่าวประวัติความเป็นมาของการรำบวงสรวงท้าวสุรนารีหลังจากท่านประธานแม่บ้านกล่าวจบเรียบร้อยแล้วก็จะได้รับชมการรำบวงสรวงท้าวสุรนารีประจำปี 2567 ใช้เวลาประมาณ 25 นาทีซึ่งตอนนี้ประธานแม่บ้านมหาดไทย และก็ผู้รำบวงสรวงทุกท่านมีความพร้อมแล้วครับ มองดูสวยงามมากทุกท่านสำรวมตัวเองต่อหน้าท่านท้าวสุรนารีเพราะว่าท่านตั้งใจแล้วในตอนนี้ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าคุณย่าใช่ไหมครับเวลานี้ ท่านใดที่มีสมาธิท่านก็จะได้กุศลอย่างแรงกล้าคุณย่าก็จะมองดูลงไปข้างล่างและคุณย่าก็จะให้พรท่านนะครับเพราะว่าท่าน มีความพร้อมที่จะสักการะคุณย่าโม คุณย่าก็จะมีจิตทิพย์วิญญาณทิพย์ส่งไปให้ทุกท่าน เพราะฉะนั้นท่านใดที่นิ่ง ท่านใดที่เงียบ ท่านใดที่สงบ ท่านใดที่พร้อมที่จะสักการะท่าน ท่านจะได้กุศลอย่างยิ่งใหญ่ ตัวท่านเอง ครอบครัวท่านจะมีแต่ความเป็นมงคล จะเจริญรุ่งเรือง จะมีโชคลาภ จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยืนนาน จะมีแต่สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิตครับ
ค่ะตลอดระยะเวลา 25 รอบที่เราซ้อมกันนะคะวันนี้ดิฉันเชื่อว่าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะที่จะได้ร่วมกันเปิดงานรำถวายให้กับท่านท้าวสุรนารีในครั้งนี้นะคะซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าเราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว และกีฬานะคะท่านสุดาวานหวังสุภกิจโกศลได้ให้เกียรติมาเป็นประธานรวมไปถึงนะคะในวันนี้เรามีผู้ใหญ่นะคะที่เรารักและเคารพอยู่ตรงนี้กับเราด้วยนะคะก็ต้องบอกว่านี่คืองานของพวกเราชาวโคราชที่จะได้ร่วมกันแสดงความศรัทธาความรักและเคารพต่อท่านท้าวสุรนารีค่ะ
ครับในตอนนี้ท่านประธานในพิธีเดินทางกลับมายังลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีและขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็มีท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคุณดร.ยลดาหวังสุภกิจโกศลรวมทั้งอีกหลายท่านนะครับที่เดินมาในขบวนครับ
ในลำดับนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครราชสีมาคุณอรจิราสิริมงคลกล่าวประวัติความเป็นมาของการรำบวงสรวงท่านท้าวสุรนารีขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ดิฉันนางอรจิราสิริมงคล ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดนครราชสีมา และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา ขออนุญาตกล่าวประวัติความเป็นมาของการรำบวงสรวงท้าวสุรนารี ประจำปี 2567 ดังนี้ การรำบวงสรวงท้าวสุรนารี มีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อเป็นการเทิดทูนวีรกรรมอันกล้าหาญของท้าวสุรนารี วีรสตรีผู้กล้าของชาวจังหวัดนครราชสีมา และชาวไทยทั้งประเทศ เป็นการปลุกจิตสำนึกให้อนุชนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงความเสียสละ การดำรงไว้ซึ่งความรักชาติ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงาม การรำบวงสรวงท้าวสุรนารี ประจำปี 2567 ผู้รำคือเหล่าสตรีชาวนครราชสีมา ประกอบด้วยภริยาข้าราชการระดับจังหวัด ระดับอำเภอ จากส่วนราชการ คณะตุลาการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มแม่บ้านทั้ง 32 อำเภอ ภาคเอกชน นักเรียน และนักศึกษา รวมทั้งสิ้น 7,111 คน การรำบวงสรวงท้าวสุรนารีแบ่งออกเป็น 3 ช่วง ช่วงที่ 1 เป็นบทถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ด้วยดนตรีมโหรีโคราช เพลงช่องลมโชย ท่ารำแบบมาตรฐาน ช่วงที่ 2 เป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่นเพลงรำโทน เฉลิมฉลองเมืองนครราชสีมา โดยใช้ท่ารำแบบพื้นบ้านโคราช ช่วงที่ 3 เป็นการรำตีบท ประกอบทำนองสรพัญญะ กล่าวถึงวีรกรรมของท้าวสุรนารี ผู้ประพันธ์บท นายประจวบสว่างพลกลาง อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเทพนิมิตร นายสมพรทองสีเขียว อดีตหัวหน้ากลุ่มสารคีตศิลป์ไทย วิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา ผู้เรียบเรียงทำนอง นายกำปั่นนิธิวรไพบูลย์ นายประภาสวิสันเทีย ผู้ขับร้อง นายกำปั่นนิธิวรไพบูลย์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงเพลงโคราช พุทธศักราช 2565 นางปิยาพรมีมั่งคั่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาล 3 ผู้ออกแบบท่ารำ คณะครูอาจารย์จากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา โรงเรียนวัดสลักใด และโรงเรียนเทศบาล 1 ควบคุมการฝึกสอนโดยนายทูลทองใจซื่นรำ ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญชมการรำบวงสรวงท้าวสุรนารี ประจำปี 2567 ณ บัดนี้
ลำดับนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้รับชมพิธีรำบวงสรวงถวายท่านท้าวสุรนารี ประจำปี 2567 ณ บัดนี้
นั่งยองหน่อยค่ะแถวหน้าน่ะนั่งยองยองหน่อยนะคะ ถ่ายแล้วให้นั่งยองยองลงหน่อย หัวล้านก็โผล่มาในนี้
พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ กราบคุณย่า ขอบารมี วีรสตรีของชาติ แผ่อำนาจ เรืองรอง ผ่องไสว คือมิ่งขวัญ เมืองโคราช ประกาศชัย ศูนย์รวมใจของทุกคน วิมลบุญ เหล่าสตรี รำบวงสรวง ปวงลูกหลาน ย่าปกบ้าน คุ้มครองเมือง นับเนื่องหนุน ขอคุณย่า ประทานพร บวรคุณ อุดมบุญ ในทุกสิ่ง ยิ่งนานเทอญ
ชาวโคราชฟ้อนไว้นาตรีไพร ยกนรำไร ถวายองค์พระจักรีนฤบดินทร์ปิ่นธานี องค์ผู้มีพระวชิระเกล้าปิ่นแคว้นแดนเกล้า ชาวไทย ศทรงชัยจอมราชา ทรงทศพิธราชธรรม งามล้ำเกื้อกูลชนไพบูลย์สุขหันษาทรงการุณอุ่นปวงประชาเปี่ยมเมตตาเลิศวิไลมิ่งขวัญชาวไทยพสกนิกรเกริกเกียรติขจรปัตตภี วโรกาส72 พรรษา มหามิ่งมงคลเฉลิมพระชน องค์ภูมินทร์เหล่าปวงราชทั่วแคว้นแดนถิ่นถวายพระพรบดินทร์จอมสยามชวนทุกยามพระเกษมสราญจิรัตติการทรงพระเจริญ อีกองค์มหิสี ราชินีสุทิดา งามสง่าชมเชิดชินคู่ราชาแห่งธานินขวัญชีวินชาวสยามพระไทยงามเพลิดแพรวเย็นผ่องแผ้วดังสายชน สมเด็จพระเจ้าน้องนางฟ้า เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เกียรติขจร
ไม่มีใครบอกหรอกนักนายกเขาเดินมาผ่านประตูเราต้า
ทรง ปราชญ์นักวิทยาศาสตร์ เจ้าฟ้า ชาวประชาแสนภูมิใจ เลิศองค์ไทยเลิศล้น บรรดาข้าขอฉลอง ละอองพระบาทร่วมพระราชกมลกตัญญู ทุกผู้คน ทวนสกล ราชสีมา